สวัสดีสมาชิกนะครับมีรถใช้งานสภาพสวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับคันนี้สวยกว้างขวางนั่งสบายกับนิสสันซันนี่ซูเปอร์นโอนะครับคันนี้ปี2005นะครับท้ายเต็งโมหน้าเทียหน้านะครับรถสวยจัดมากๆนะครับเครื่องพันแปดเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับรถสวยสมบูรณ์ครับอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับไปเช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับสีสันสวยงามเงาฉ่ำเต็มลำนะครับยางปี2021 แม็กสวยๆนะครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับคันนี้ใช้งานได้เลยครับสีสวยมากๆนะครับสีเงางามเลยครับใครที่กําลังหารถใช้งานนะครับ89,000าบาทนะครับกับซูเปอร์นีโอนะครับตัวนี้เครื่องพันแปดเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนครับรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับตัวนี้กว้างนั่งสบายแน่นอนนะครับอะไรการดูแลไม่ยุ่งยากครับมีข้อมูลหาได้ครับในแฟนเพจแฟนลับของ ซันนี่นนโอนะครับตัวนี้ภายในระบบไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้า4บานซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าตกแต่งรายไม้สภาพสวยมากๆนะครับทรงหรูดูดีในราคา89,000บาทเพียงเท่านั้นนะครับราคานี้สุดคุ้มนะครับด้านหลังก็จะมีที่พักแขนแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะครับหรูมากครับราคานี้สภาพนี้กับรถ ที่คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับภายในสวยๆระบบไฟฟ้าครบสมบูรณ์กระจกนี่เป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับคุ้มมากๆนะครับเครื่องพันแเกียร์ออโต้ปี2005ชมก่อนจะเปลี่ยนเป็นเเซลฟี่นะครับถ้าจําไม่ผิดนะครับ ก็ตัวนี้สวยนะครับลายเงาแบบนี้นะครับเช็คตู้รถตู้รถทอบได้เลยครับกับด้เลยสรับรั่วอาได้รถแน่นอนให้กับสมาชินี้ถายรูปได้ใหม่รถใช้งานราคาลาบมืใสเงาวิ่งทัางคันแน่นอนแจ้านี้สวยสมบูรณ์ไม่มีชนัต่อหรือบอกเลยว่าภุยในระนบนฟฟ้าใทมาเล่นไล้์ภาพของหมื่นก้ามปาโอนะครับกระจบไฟฟ้าฟ่าไฟฟ้าผ่าได้ปีกคุมารซ่อมบลงดูแลไม่สวยมากมากท้ายเดิมรถสวยด้านเดิมน้ำมันล้ะไรเยอะ ครับเพราะว่าคันนี้แข็งมากๆนะครับเป็นรุ่นที่เป็นสองซีดครับได้จะมีหาได้สบายก็ราคาตัวนี้ถูกกาจำมาฟังนะครับเผื่อใครที่กำลังตามหารถสวยงามในราคาแบบเหมือบูรณ์ขับได้ความไกลงขับได้สบายดูแลง่ายกับราคานี้ครับรับรองว่าได้รถแน่นอนครับในราคาแบบก็คันบ้านครับมาเลยว่าสวยจริงๆนะครับรถแล้วมือนะครับบอกเลยว่าสวยสมบูรณ์สมบูรณ์ครับตอนเราคัดหารถเราคัดรถสวยรถดีนะครับใครที่สนใจนะครับดูไม่เก่งเป็นประจำนะครับเราขอบคุณด้วยเช็คนะครับใครที่สนใ ไดรองติดตามชนี้ได้เลยครับมีแน่นอนมาให้เลือกให้ชมทองอยู่เป็นประจำลงทั้งวันวันใดเป็นสิทธิ์เท่เลยนะครับมิจฉาฝพิจารณาประคับรถคองลดสวยสุดภาพดีแบบนี้นะครับแจ้งจากช่อง YouTube จองได้ทันทีนะครับรับประกันได้ลดแน่นอนถ้าจองแล้วไม่ได้ลดมาเก็บเงินคืนที่แอดมินผมจ่ายคืนสองเท่าเลยครับเพราะว่าไว้ใจครับคนนี้คัดลถสวยแล้วก็ จัดมาให้อยู่เป็นประจำนะครับฉะนั้นใครสนใจนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมรองคลิกที่ชื่อคลิปอารายละเอียดโทรได้รายได้ติดต่อได้ตลอดนะครับโทรตอนไหนก็ขายตอนนั้นนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังหน้าเดิมท้ายเดิมสวยๆนะครับไฟใสๆสปอร์ตไลท์ก็มีนะครับเป็นเครื่องพันแปดเกียร์ออโต้น้ำมันล้วนปี2005นะครับตัวนี้เรียกว่าท้ายแตงโมหน้าเทียหน้านะครับ ฝากไว้พิจารณาครับกับรถสวยๆคัดและเช็คมาอย่างดีสมาชิกท่านใดกําลังหารถใช้งานนะครับราคาหลักหมื่นนะครับตัวนี้สวยสมบูรณ์คุ้มหรือไม่สมาชิกพิจารณาผมทําหน้าที่ชี้เป้าและก็การันตีให้เรียบร้อยนะครับคัดรถสวยเช็ครถสวยนํามาส่งให้กับสมาชิกที่กําลังหารถใช้งานนะครับคันนี้ ซันนี่ซูเปอร์นีโอปี2 5 0พันห้นออโต้น้ำมันล้วนนะครับเครื่องพันแนั่นเองขอบคุณครับสวัสดีครับโทรได้รายได้ติดต่อได้ตลอดฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ